สวัสดีครับนะฮะวันนี้นะฮะดอกรักทั้ง3ดอกนะครับทั้งดอก1ดอก2ดอก3นะครับกำลังบานชูช่อให้ทุกท่านนะครับอยู่ที่นะฮะตลาดนัดแววหงนะครับเย็นของวันศุกร์นะครับนะเอาเมื่อเช้านี้นะครับดอกรักลอตเตอรี่ทั้ง3ดอกนะครับบานชูช่ออยู่ที่ตลาดนัดดงขุยนะครับเอาวันนี้บานชูช่อให้โชคท่านนะครับ2จังหวัดด้วยกันนะครับเมื่อเช้านะฮะอยู่ตำบลดงขุยอำเภอชแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับช่วงเย็นนะครับสำหรับช่วงเนี้ยนะฮะที่เรากำลังถ่ายคลิปอยู่นะครับผ่านได้เลยนะครับผ่านได้เลยครับไม่ต้องเกรงใจค่ะผ่านได้เลยค่ะ ดอกรักบานชูจ้ออยู่ที่อำเภอทับค้อจังหวัดพิจิตรนะฮะบางครั้งก็จะมองไม่เห็นนะฮะเพราะว่า กล้องเลื่อมนะครับนะฮะดอกรักขอถ่ายคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าหากว่าลูกค้ามากันเยอะๆนะมาคนเข้าตลาดมากๆแล้วนะจะถ่ายนะไม่สวยแล้วก็จะเป็นอุปสรรคในการถ่ายภาพตรงนี้นะครับนะฮะผ่านเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับไม่ต้องเกรงใจนะฮะลอตเตอรี่งวดนี้นะครับเป็นลอตเตอรี่งวดประจำนะฮะวันที่16กันยานะครับ ปี63นะครับนะฮะถ้าหากว่าอยากได้โชคกับดอกรักนะครับนะอย่ามัวรีรอนะอย่ามัวรังเรนะครับผมนะฮะ กิ้งกังกันมาได้เลยนะครับสายตรงนะฮะ0872014645นะครับนะช่วงนี้นะครับประมาณบ่าย 2นะครับ ยังไม่มีลูกค้าเข้ามากันเพราะยังอากาศร้อนอยู่นะครับนะเดี๋ยวประมาณสัก4 โมงเย็นนะครับนะฮะลูกค้าก็จะเยอะเลยนะครับนะฮะ อยู่ที่ความพอใจของท่านนะครับว่าดอก1ดอก2ดอก3นะครับท่านจะเด็ดดอกไหนนะครับนะฮะทั้ง3ดอกนะครับมีแต่รางวัลใหญ่รางวัลใหญ่นะครับถ้าหากไม่เชื่อนะครับก็มาลองเด็ดดูนะครับนะแล้ววันที่16กันยาจะได้ทราบกันนะครับว่านะฮะดอกไหนจะใหญ่กว่ากัน <laughs> นะครับ ดูเอานะครับดูเอานะฮะ ขอแสดงความดีใจนะครับกับท่านที่โชคดีนะครับที่ได้โชคนะกับดอกรักทั้ง2ดอกเมื่องวดที่แล้วนะครับดอกที่3เพิ่งจะบานชูช่องวดนี้เป็นงวดแรกนะครับผมนะฮะยังไงก็เสียงขอเสียงหน่อยนะครับสำหรับท่านที่ได้โชคกับดอกรักนะครับ ยังไงแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับดอกที่3นะครับเป็นหลานชายนะครับนะฮะอยากจะขายลอตเตอรี่ด้วยนะครับก็เลยเอามาฝึกงานนะคิดว่านะฮะ คงจะได้อาการต้อนรับจากลูกค้านะครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยกันแล้วกันนะครับ อย่าลืมนะครับดอกรักขอ ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะท่านใดนะครับถ้าหากว่าได้โชคกับดอกรักนะครับตั้งแต่รางวัลที่1ที่2ที่3ที่4ที่5นะครับให้ถ่ายเอกสารมาให้ดอกรัก1ใบนะครับนะฮะแล้ว มารับนะฮะมารับลอตเตอรี่ฟรีไป1ใบนะครับแต่นะฮะฟังให้ดีนะครับแต่ถ้าหากว่าได้รางวัลที่1นะครับมาเอาลอตเตอรี่ฟรีไปเลยนะฮะ5ใบนะฮะดอกรักได้นะครับดอกรักให้นะครับนะฮะมาดึงเอาเลยนะครับนะว่าจะเอา เลขอะไรแผงไหนนะครับระหว่างดอก1กับดอก2และก็ดอก3นะครับแล้วดอกรักจะขอปิดเป็นความลับนะครับว่าท่านเป็นผู้โชคดีได้รางวัลใหญ่กับดอกรักนะครับนะฮะเพราะว่ากลัวนะครับกลัวท่านจะถูกอุ้มนะครับผ่านได้เลยนะครับผ่านได้เลยไม่ต้องเกรงใจนะครับผมถ่ายคลิปอยากจะได้ภาพธรรมชาตินะฮะนี่เลยนะครับนะฮะ ยังไงก็ขอฝากนะดอกรัก1ดอกรัก2ดอกรัก3นะฮะไว้ในอ้อมใจของท่านด้วยนะครับถ้าหากว่าท่านฝันดีแล้วอย่าปล่อยความฝันของท่านหลุดลอยนะครับเรามาตามหาฝันกันนะครับ ถ้าลืมบอกเบอร์โทรไปนะครับถ้าหากว่าท่านอยู่ไกลนะครับ ก็ <laughs> โทรมาได้เลยนะฮะ087201นะ4645นะครับสายตรงนะฮะ ท่านจะอยู่ใกล้อยู่ไกลและอยู่มุมไหนของประเทศก็แล้วแต่นะฮะท่านมีสิทธิ์ได้รางวัลกับดอกรักทั้ง3ดอกนะครับขออย่างเดียวขอให้ท่านเปิดใจกว้างและก็ไว้ใจกันนะครับนะฮะแค่นี้นะท่านก็ได้รางวัลใหญ่กับดอกรักลอตเตอรี่ทั้ง3ดอกแล้วนะครับยังไงแล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ